ถ้าหากพูดถึงจักรวรรดิออตโตมันในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ภาพลักษณ์ของกองทัพอันทรงพลังที่ขยายอำนาจและอิทธิพลจากศูนย์กลางอำนาจในตะวันออกกลาง ข้ามน้ำข้ามทะเลสู่แอฟริกาเหนือ และยังสามารถยึดครองเมืองต่างๆในยุโรปตะวันออกได้อีกด้วย และนั่นก็เป็นภาพที่สร้างความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวให้กับเหล่าบรรดาอาณาจักรน้อยใหญ่ในยุโรปทั้งสิ้น และจะไม่มีช่วงเวลาใดเลยที่จะทำให้ยุโรปรู้สึกถึงภัยคุกคามอันใหญ่หลวงนี้ได้อย่างชัดเจน เท่ากับการที่สุลต่านสุไลมานแห่งจักรวรรดิออตโตมัน ซึ่งได้นำทัพเดินหน้าเข้าล้อมกรุงเวียนนาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งกรุงเวียนนาในขณะนั้นก็คือศูนย์กลางอำนาจการปกครองของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ และนั่นเองที่ทำให้สงครามครั้งนี้ก็จะไม่ใช่เพียงแค่การเผชิญหน้าทางการทหารที่ดุเดือดแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการเผชิญหน้าทางอุดมการณ์ ศาสนา และอำนาจที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าการเมืองของยุโรปไปตลอดกาล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ และในคลิปนี้เสนอตอน สงครามการปิดล้อมกรุงเวียนนา The Siege of Vienna เมื่อโลกเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบหก นอกจากความวุ่นวายและการแย่งชิงอำนาจกันในฝั่งตะวันตก ซึ่งนั่นก็คือแผ่นดินยุโรปที่เราโฟกัสกันมาตลอดซีรีส์ประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่กระนั้นถ้าหากเราหันมามองทางฝั่งตะวันออกกันบ้าง เราก็จะพบว่าในช่วงเวลานี้มีมหาจักรวรรดิที่เข้มแข็งทั้งในด้านการทหารและเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือจักรวรรดิออตโตมันนั่นเองครับ ซึ่งในตอนนี้อยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านสุไลมานผู้ยิ่งใหญ่ หรือว่าสุไลมาน The Magnificent ผู้ที่มีความปรีชาสามารถรอบด้านและเต็มเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานที่จะสถาปนาตนเป็นมหาอำนาจระดับโลก สุลต่านสุไลมานขึ้นครองราชย์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ โดยพระองค์เนี่ยได้ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าแค่การปกครองดินแดนเดิมของจักรวรรดิออตโตมัน ที่ก็ต้องบอกว่ากว้างใหญ่ไพศาลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ พระองค์เนี่ยต้องการสร้างจักรวรรดิที่ครอบคลุมทั้งเอเชียไมเนอร์และยุโรป สุลต่านสุไลมานยังเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิออตโตมันด้วยนะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยก็ได้ขยายอำนาจเข้าสู่ใจกลางยุโรปอย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถทั้งในด้านการทหารและการปกครองอันเฉียบแหลม นั่นก็ทำให้ทั้งเบลเกรด ทั้งฮังการี และก็ดินแดนส่วนใหญ่ของคาบสมุทรบอลข่านเนี่ยต่างก็ตกอยู่ในกำมือของสุลต่านผู้นี้ และเป้าหมายถัดไปที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นก็คือกรุงเวียนนานั่นเองครับ กรุงเวียนนาในขณะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของแคว้นออสเตรียนะครับที่ตั้งตระหง่าเป็นด่านหน้าสำคัญของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ และนอกจากนั้นเวียนนาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองศูนย์กลางทางการค้าและอำนาจการปกครองของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์และความภาคภูมิใจของชาวคริสเตียน โดยเฉพาะชาวโรมันคาทอลิกอีกด้วย นั่นก็หมายความว่าถ้าหากจักรวรรดิออตโตมันสามารถยึดครองกรุงเวียนนาได้แล้ว ความฝันอันยิ่งใหญ่ของสุลต่านสุไลมานที่จะยึดครองแผ่นดินยุโรปตะวันตกทั้งผืน ก็ย่อมจะเป็นจริงได้อย่างแน่นอน สุลต่านสุไลมานเริ่มต้นด้วยการระดมพลครั้งใหญ่ในฤดูใบไม้ผลิของปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ กองทัพของพระองค์เนี่ยประกอบไปด้วยทหารที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น นายกันเลยทีเดียวครับ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหน่วยทหารม้า หน่วยทหารราบ และยังมีหน่วยทหารปืนใหญ่อีกด้วย รวมไปถึงกองกำลังที่เรียกกันว่าจานิสเซริสนะครับ โดยกองกำลังจานิสเซริสเนี่ยก็ถือว่าเป็นทหารเอกของสุลต่านสุไลมานเลยนะครับ เพราะว่ากองกำลังเนี้ยเป็นกองกำลังที่ฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น อีกทั้งยังมีการผ่านศึกสงครามมาอย่างโชกโชน นับไม่ถ้วนเลย หลายๆสมรภูมิที่ทางออตโตมันชนะมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผลงานของกองกำลังจานิสซาริสนั่นเองครับ การเดินทัพของออตโตมันเนี่ยนะครับได้ผ่านดินแดนในคาบสมุทรบอลข่าน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่จักรวรรดิออตโตมันได้ครอบครองอยู่แล้วนั่นเอง และเส้นทางนี้ก็เต็มไปด้วยภูมิประเทศที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา หรือว่าจะเป็นแม่น้ำที่เชี่ยวกราดหลายต่อหลายสายที่กองทัพจะต้องข้ามไป รวมไปถึงภูเขาที่สูงชันหลายลูกก็อยู่บนเส้นทางแห่งนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากความยากลำบากจากภูมิประเทศแล้วนะครับ กองทัพออตโตมันของสุลต่านสุไลมานเนี่ยก็ต้องเผชิญเข้ากับสภาพอากาศอันเลวร้ายด้วยเช่นกัน เกิดฝนตกห่าใหญ่ทำให้ดินเนี่ยกลายเป็นดินโคลน การเคลื่อนทัพก็เกิดความยากลำบาก โดยเฉพาะการขนอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก รวมไปถึงปืนใหญ่ที่มีจำนวนมากมายมหาศาลนั้น เกิดเป็นอุปสรรคอย่างมากที่ทำให้กองทัพออตโตมันต้องสูญเสียทั้งเวลาและทรัพยากรไปอย่างมากกับการเดินทัพในครั้งนี้ แต่ถึงกระนั้นด้วยอุปสรรคมากมายนานับประการที่ได้กล่าวมาก็มิอาจหยุดยั้งความตั้งใจขององค์สุลต่านสุไลมานผู้ยิ่งใหญ่ที่จะนำทัพออตโตมันที่เข้มแข็งของพระองค์ข้ามพื้นที่ธุรกันดารเพื่อเข้าปิดล้อมกรุงเวียนนาได้ตามที่ตั้งใจ ประกอบกับระหว่างการเดินทัพกองทัพออตโตมันนั้นก็ได้ทำการยึดเมืองและหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ในเส้นทางการควบคุมพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่มีจุดประสงค์เพื่อสะสมเสบียงแต่เพียงเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพอิสลามกองทัพออตโตมันให้ชาวยุโรปทั่วไปได้ประจักษ์และตอกย้ำถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของสุลต่านสุไลมาน ในเวลาไม่นานข่าวการเดินทัพของสุลต่านสุไลมานก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และนั่นก็ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ผู้นำอาณาจักรน้อยใหญ่ทั่วทั้งยุโรป ทางด้านของจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าซึ่งในเวลานั้นนะครับพระองค์เนี่ยมีภารกิจในการจัดการกับปัญหาภายในจักรวรรดิจึงไม่สามารถนำทัพด้วยตนเองไปช่วยเหลือการศึกที่เวียนนาได้โดยตรงนะครับจักรพรรดิคาร์ลเนี่ยจึงได้มอบหมายให้อาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์ผู้เป็นพระอนุชาของพระองค์ทำหน้าที่นำกองทัพคริสเตียนของจักรวรรดิเข้าป้องกันกรุงเวียนนา อาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักในการระดมกองกำลังเนื่องจากขุนนางในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในขณะนั้นยังคงมีความแตกแยกทั้งในด้านศาสนาที่มีทั้งฝ่ายคาทอลิกและฝ่ายโปรเตสแตนต์ที่ก็เรียกได้ว่าไม่ลงรอยกันอย่างชัดเจนจนลุกลามไปจนเกิดสงครามกลางเมืองขนาดย่อมๆในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่อยครั้งแล้วครับจนเกิดปัญหาทางการเมืองที่ฝังรากลึกในจักรวรรดิ แต่อย่างไรก็ตามอาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์ก็ยังสามารถรวบรวมทหารและอาสาสมัครเพื่อป้องกันกรุงเวียนนาได้ถึง สองหมื่น นาย ซึ่งถึงแม้ว่าจำนวน สองหมื่น นายเนี่ยก็เป็นจำนวนที่ไม่ได้น้อยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเปรียบเทียบกับทางฝั่งออตโตมันแล้วล่ะก็ก็ต้องบอกว่าเทียบกันไม่ได้เลยนะครับเพราะการศึกครั้งนี้สุลต่านสุไลมานเนี่ยนำกองทัพออตโตมันมามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น นายด้วยกัน เมื่อกองทัพออตโตมันได้เดินทัพมาถึงกรุงเวียนนานะครับพวกเขาเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยการตั้งค่ายล้อมรอบเมืองเวียนนาอย่างเป็นระบบโดยได้ใช้พื้นที่บริเวณรอบๆเมืองเป็นฐานสำหรับปืนใหญ่และทหารจากหน่วยจานิสริตก็ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการในการทำลายกำแพงเมือง สำหรับกรุงเวียนนาในขณะนั้นก็มีกำแพงเมืองที่แข็งแกร่งอีกทั้งยังมีป้อมปราการที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้เป็นอย่างดีแต่ถึงกระนั้นทรัพยากรและกำลังทหารในเมืองเนี่ยก็มีอย่างจำกัดนั่นก็ทำให้อาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์และเหล่าผู้บัญชาการทหารของทางฝั่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์จะต้องอาศัยการวางแผนที่รัดกุมและรอบคอบเพื่อที่จะสามารถป้องกันเมืองจากการโจมตีให้ได้นานที่สุด ส่วนทางฝั่งสุลต่านสุไลมานก็ได้เลือกใช้อาวุธหนักและกลยุทธ์การปิดล้อมเมืองที่ทางฝั่งออตโตมันเนี่ยมีชื่อเสียงและถนัดอยู่แล้วโดยการโจมตีเนี่ยเน้นไปที่การใช้ปืนใหญ่ทำลายกำแพงเมืองเพื่อเปิดช่องให้กองทัพขนาดมหึมาของพวกเขาสามารถบุกกรูกันเข้าไปยึดครองเมืองได้โดยตรง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดโดยกองทัพและยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าของกองทัพออตโตมันนั้นก็ทำให้ฝ่ายจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่นำโดยอาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์ต้องตกที่นั่งลำบากและนอกเหนือจากการโจมตีทางกายภาพแล้วนั้นสุลต่านสุไลมานยังได้สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างหนักโดยการสั่งให้ทหารล้อมเมืองไว้อย่างแน่นหนาอีกทั้งยังสั่งให้ส่งสารไปยังอาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์เพื่อข่มขู่และทำลายขวัญกำลังใจให้ชาวเวียนนาเกิดความหวาดกลัวและหมดสิ้นกำลังใจที่จะสู้รบลงไป ในใจความสำคัญของสารที่สุลต่านสุไลมานส่งไปนั้นนะครับมีความว่าถ้าหากชาวเมืองและทหารรวมถึงตัวของอาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์ยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีพร้อมทั้งเปลี่ยนศาสนาหันมานับถืออิสลามแล้วนั้นสุลต่านสุไลมานผู้ยิ่งใหญ่จะเมตตาไว้ชีวิตทุกคนอีกทั้งจะยังสนับสนุนให้อาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์ได้ปกครองแคว้นออสเตรียต่อไปภายใต้อาณัติของออตโตมัน หาไม่แล้วหากกองทัพออตโตมันสามารถหักเมืองลงได้เมื่อไหร่พวกเจ้าทุกชีวิตจะถูกสังหารสิ้นไม่เว้นแม้แต่เด็กผู้หญิงหรือว่าคนชรา อีกทั้งสุลต่านสุไลมานยังมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนมหาวิหารเซนต์สตีเฟนคาธีโดรในกรุงเวียนนาให้เป็นมัสยิดในศาสนาอิสลามอีกด้วยทางฝั่งของอาร์ชดยุคเฟอร์ดินานด์เมื่อได้รับสารจากสุลต่านสุไลมานแล้วนั้นก็หาได้ยอมโอนอ่อนผ่อนตามและหวาดกลัวตามคำข่มขู่นะครับนั่นก็ทำให้การสู้รบเนี่ยก็ต้องดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดต่อเนื่องอีกนานหลายสิบวันกันเลยทีเดียว แม้ว่าทางฝั่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์จะมีกองกำลังเพียงแค่ สองหมื่น นาย แต่ทว่าชาวเวียนนาและกองทหารที่ป้องกันเมืองอยู่นั้น ก็นำโดยแม่ทัพชาวเยอรมัน ผู้มีนามว่านิคลาส กราฟซัม ที่ได้นำการต่อสู้ด้วยความห้าวหาญและสามารถยันการโจมตีละลอกแล้วละลอกเล่าของทางฝั่งออตโตมันไว้ได้อย่างเข้มแข็ง อีกทั้งปืนใหญ่ของฝั่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตั้งอยู่บนกำแพงเมืองเวียนนาถึงแม้ว่าจะมีจำนวนที่น้อยกว่าฝั่งออตโตมันอยู่ถึงหนึ่งต่อห้าแต่มันก็ได้ถูกใช้ยิงตอบโต้การโจมตีของออตโตมันได้อย่างมีประสิทธิภาพจนน่าทึ่งรวมไปถึงตัวของนิคลาส กราฟซัมเนี่ยก็ได้มีการส่งทหารออกไปซุ่มโจมตีในค่ายของออตโตมันเป็นระยะเพื่อทำลายทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงกรังให้เกิดความเสียหายเป็นอันมากนั่นก็ทำให้ภาพรวมของสงครามในครั้งนี้ที่ในทีแรกทางฝั่งของออตโตมันเนี่ยดูจะได้เปรียบเป็นอย่างมากจากการมีกองทัพขนาดใหญ่และมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มากมายและเหนือกว่ากองทัพของฝ่ายจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อยู่มาก แต่ทว่าการปิดล้อมกรุงเวียนนาที่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าเนี่ย กองทัพออตโตมันกลับจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายนานับประการและหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือสภาพอากาศที่เลวร้ายในฤดูใบไม้ร่วงที่มีทั้งฝนตกหนักและความหนาวเย็นที่ตามมาอย่างรวดเร็วทำให้เมื่อเวลาผ่านไปเสบียงอาหารก็เริ่มจะขาดแคลนทหารจำนวนมากก็ล้มป่วย อีกทั้งการเดินทางที่ยาวนานก่อนหน้านี้ก็ยังส่งผลให้ปืนใหญ่และอาวุธหนักบางส่วนไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่คาดหวังไว้ประกอบกับการต่อต้านที่แข็งขันและเหนียวแน่นจากทางฝั่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั่นก็ทำให้ออตโตมันไม่สามารถเจาะผ่านกำแพงเมืองได้อย่างง่ายดายตามที่ตั้งใจ หลังจากการปิดล้อมกรุงเวียนนากินเวลายาวนานมากกว่า ยี่สิบ วันโดยไม่มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมนะครับกำแพงเมืองของกรุงเวียนนาเนี่ยก็ยังคงตั้งตระหง่าบวกกับทหารทางฝั่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถึงแม้ว่าจะล้มตายกันไปเป็นอันมากแต่ทว่าพวกเขานั้นก็ยังคงปกป้องบ้านเมืองและสู้รบกับทหารออตโตมันได้อย่างเข้มแข็งและดุเดือดไม่แพ้ช่วงแรกๆของการสู้รบแต่อย่างใด ประกอบกับในปีนั้นนะครับฤดูหนาวเนี่ยก็ได้คลืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในฤดูใบไม้ผลิของเดือนกันยายนที่มีฝนตกชุกจนเกิดน้ำท่วมและดินโคลนไปเกือบทั่วทั้งพื้นที่รอบๆกรุงเวียนนาซึ่งก็ได้สร้างความยากลำบากให้กับกองทัพออตโตมันอยู่ไม่น้อยและเมื่อเวลาผ่านไป ย่างเข้าสู่เดือนตุลาคม กองทัพออตโตมันขนาดมหึมาของสุลต่านสุไลมาน ก็ต้องเจอเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดหวังอีกหนึ่งประการ นั่นก็คือลมหนาวที่โหมกระหน่ำเข้ามาอย่างผิดวิสัย ที่โดยปกติแล้วในเดือนตุลาคมจะไม่เกิดลมหนาวที่โหมกระหน่ำรุนแรงเช่นนี้ จนในที่สุดเมื่อถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สุลต่านสุไลมาน The Magnificent ผู้ยิ่งใหญ่ ก็จำต้องสั่งให้กองทัพออตโตมันยุติการโจมตีและยุติการปิดล้อมกรุงเวียนนาลงในวันเดียวกันนั่นเอง สุลต่านสุไลมานได้กล่าวกับทหารและผู้นำทัพออตโตมันของพระองค์ว่าภารกิจของพวกเรานั้นบรรลุผลแล้ว เราได้ทำลายเมือง ทำลายเกียรติและความหยิ่งผยองของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ลงได้อย่างย่อยยับแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทัพกลับกรุงคอนสแตนติโนเปิลเพื่อพักฟื้นรวบรวมกองทัพใหม่เพื่อการสู้รบกับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และอาณาจักรคริสเตียนในมหาสงครามที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แม้ว่าการปิดล้อมกรุงเวียนนาในครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของจักรวรรดิออตโตมันที่ยังสร้างความตื่นตระหนกให้กับบรรดาอาณาจักรคริสเตียนในยุโรปตะวันตก ซึ่งจะนำไปสู่การเผชิญหน้าในสงครามที่ยืดเยื้อและยาวนานในอนาคต เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตอนที่มีชื่อว่าการปิดล้อมกรุงเวียนนา หรือว่า Siege of Vienna ในซีรีส์ประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ และอยากจะฟังย้อนหลัง สามสิบแปด ตอนก่อนหน้านี้ของประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านก็สามารถกดเข้าไปที่ในหน้าเพจ Channel ของ The Chronicles เนี่ยนะครับ และก็จะเห็น playlist ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถกดเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ หรือว่าจะเป็นในซีรีส์ของประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์เนี่ยทางช่อง The Chronicles ก็เล่าไว้จนจบครบสมบูรณ์แล้วครับ สามารถกดเข้าฟังใน playlist ของสกอตแลนด์ได้ด้วยเช่นกัน เอาละครับ เดี๋ยวตอนหน้าของซีรีส์ประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นตอนที่ สี่สิบ ก็ยังไม่จบนะครับ ในตอนหน้าเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องราวต่อเนื่องหลังจากสงครามการปิดล้อมกรุงเวียนนานะครับ ไปถึงผลกระทบที่ทำให้จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั้นเปลี่ยนแปลงเกิดสงครามกลางเมืองที่เป็นสงครามศาสนาระหว่างโปรเตสแตนต์และคาทอลิกขึ้น จนนำไปสู่การสิ้นสุดยุคของจักรพรรดิคาร์ลที่ ห้า กันนะครับ ถ้าหากชื่นชอบการเล่าเรื่องของ The Chronicle นะครับ ก็สามารถสนับสนุนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนเป็นการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราไว้ ก็จะเป็นการขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
From ancient lands to modern day, the Chronicles reveal the way. Tales of honor, tales of might, guiding us through the endless night. The Chronicles, where history lives. Epic tales, the courage it gives. Through the ages we stand tall. With the Chronicles we conquer all.